สบายดีพี่น้อง ยามแลงเด้อ กินข้าวเด้อจ้า ข้าวนำแม่หมอนเด้อ ทอดเนื้อหมูเด้อพี่น้อง แจ่วแม็กกี้ มากินนำกันยามมื้อแลง กินง่ายๆ ของกินอย่างเดียว กินแนวนี้ <laughs> กินแนวนี้ กินง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนนะ
สบายดีจ้าป้าลุง เบิดสู่ทุกคนเด้อจ้า สบายดียามค่ำๆ ยามมื้อแลงเด้อจ้า
กินข้าวนำกันเด้อจ้า
นี่แม่สมอนลาวก็ทอดหมู ทอดหมูยามมื้อแลง
ทอดเนื้อหมู กินง่าย
ๆ มีแต่เมนูทอด เช้านี้ก็ทอดปลา
ตอนนี้ทอดปลา ตอนแลงก็ทอดเนื้อหมูนะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวกับหลาน มา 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 กินง่ายๆ แม่หมอนนะ บ่ต้องเฮ็ดหยังพิถีพิถัน แบบนี้แหละ นางอ้นเพิ่นบ่สบายเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไข้หวัดลงคอ เจ็บคอ บ่ได้เฮ็ดหยังคลิปเลยมื้อนี้ หมูน้อยกินอ่อน กินกะอ่อนแซ่บ เด็กน้อยก็อยู่นำแม่ หากะมาแต่เฮือนแม่น้อย เล่นจนค่ำ พาไปเล่นพุ้น พ่อเพิ่นซื้อนมซื้อแพมเพิร์สมาให้บ่
ไม่เชื่อ
กินหมูอ่อนๆ หมูน้อย กินง่าย มันบ่ยาก ข้อยมักกินสะตอน้ำมัน เป็นหยัง เจ้าหากินในเรื่องยา ตอนน้ำมันแห้งหมักแม่หมอน มักหมัก ทอดตอนน้ำมันนี่แซ่บแซ่บ
แม่เราว่าเราซื้อมา เราสิไปซื้อ เราได้ดูอ่าน
เอือบกระเทียม เอือบน้ำตาล
แล้วผัดบ่ได้ซื้อ
แม็กกี้ ซื้อมาเด้ เราซื้อมา ตาดีไอลุงเบิ้ลไปซื้อให้
ไม่ใช่
ถามแม่ต้องเรากินนำกัน กินข้าวแล้วกินยา
ไปดู
อย่าลืมกินยา กินข้าวแล้วกินยา
เรากินหมักมัน
ใส่ใส่ ฮะ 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 ไปลูก ลุงส่งก่อน ลุงส่งก่อนมา ไปหา ไปหาเจ้า ไปหาเจ้า ไปหา ไปหาบักหลา ไปหา ลุงส่ง ลุงส่ง เอ้ย แม่หาเด้อ แม่หาบักหลา เออ แม่บ่จบนะ แม่บ่จบ ให้บักหลาไปกินข้าวอะ แม่ให้บ่ลูก แม่ให้บ่ แม่ให้เจ้าบ่ นี่แม่ป้อนข้าวนะ เออ แม่บ่จบเนาะ ให้บักหลาเนาะ จบบ่ลีอ่อนนี่ โอ้ย บ่จบเด้อ แม่อ่อนเด้อ แม่บ่ แม่ให้บ่ อ่ะลูกอ่ะ เด้อ แม่ไปตีให้ แม่ตีให้เด้อ
เราคำละแม่แล้วก็ให้
นะ เอามา มา มันบ่กินบ่ค่ะ บ่กินเลยนะ ต้องต้มมัน มันยาเขาที่มันคือป้อนเขาแล้วก็จักกัน กินอยู่แล้วไม่เท่าน้อยบ่
ค่ะ ไม่เท่าน้อย แล้วป้อนแกงหน่อไม้
ไม่เท่าน้อยป้อนแกงหน่อไม้ เออ บ่อยาก เป็นมักกินได้แกงหน่อไม้นะ ทำแนวจับ แมวแมว แมว จะอาบน้ำเลยแม่อาบน้ำให้เด้อจังไหนเด้อ อาบน้ำทาแป้งเด้อ ทาแป้งกินน้ำนอนเด้อเด้อ หาแมวก็จะแมว แมวแมว เครียดเครียดแม่เพิ่นบ่เอาเพิ่น เครียดแม่บ่บ่นเพิ่น นอนข่อยเด้อมื้อแลงเด้อ กวนแม่จะเด้อ ในเช้าแรกแม่อาบน้ำให้ทาแป้งกินนมนอน บ่ต้องบ่นแม่เจ้ามันจะบ่สบาย นี่เขาลาบอ่ะ ดื้อๆไปเด่นแต่บ่อยากมาบ่ บ่เอามาก็บ่อยากมาแล้ววิ่งจนมืดอยู่หั่นล่ะ ก็ไปอุ้มเอา
อุ้มมาเฮือนก็ยังสิแล่นถอยหลังไป
อย่าเฮ็ดก็ เฮ็ดหยังล่ะหึ ยังอยากไปอยู่ติ
เดี๋ยวเฮายืนอยู่หน้าเฮือนทำ โอ้ แล่นไปอยู่ซื่อๆ ของความเพิ่นตักแล่นไปเฮือนไม่หอน้อย
อย่าลูกอย่าอย่าอย่า บ่เฮ็ด ตัวให้อยากยืน ยืนเถอะบ่เหยียบ ยืนเถอะบ่เหยียบตัง ก็เป็นนั่นละ เหยียบตังแล้ววะ บ่อยากบ่เขาเอาสินะ กิน กินเลยกินหลายกินเลย แค่นั้นกิน แมวก็เชื่อโส เกลือก็ยังวนอยู่ งัดก็หมดละ หมดเข้าปากหมดบ่รู้สิ
เข้าปาก หนักช่วย ตกหัว เบิ่งเบิ่งเบิ่งมามามา มาเด้
คลิปนี้ก็แม่หมอนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้าโอเค บาย
ยา